ผมทิ้งให้ นมัตถุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ก็เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านทั้งที่อยู่ณ สำนักปฏิบัติธรรมพุทธเมตตาทับใต้ แล้วก็กำลังรับชมทาง เฟซบุ๊ก นะโยมก็เอามือลงนะโยมนะ ในวันนี้ก็จะนำธรรมะพระสูตรสั้นๆมากล่าวให้กับเราท่านทั้งหลายได้ฟัง เพราะว่าวันนี้ นะแฟนพันธุ์แท้พุทธเมตตาทับใต้ได้โทรมาคอมเมนต์ บอกว่า อยากให้กล่าวธรรมหลังจากทำวัดสวดมนต์บ้างพอเป็นกำลังจิตกำลังใจ ในการที่จะรับสถานการณ์โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน เนี่ยโยมกลัวกันไหมนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวนะแต่ถ้าติดแล้ววิ่งหาหมอเลย
ไม่ค่ะ
อ่าตอนนี้ก็อาจจะพูดได้นะโยมนะ
ไม่ค่ะ
อ่า <coughs> ไม่กลัวก็อย่าประมาท เพราะบางคนไม่กลัวแล้วก็ ประมาท อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะว่าสภาพร่างกายของเราเนี่ย จริงอยู่ว่า มันก็มีความเสื่อมสลายมีการแตกดับไปตามสภาพนี่แหละแม้แต่เรานั่งอยู่นี่มันก็มีความแตกดับของมันอยู่นะ ทั้งรูปธรรมแล้วก็นามธรรม นะเขาเรียกว่าคณิกะมรณะ ตายชั่วขณะตายชั่วขณะมีแล้วก็หมดไปมีแล้วก็หมดไป สืบต่อกันไป ตามลำดับอย่างเนี้ย ถึงว่าร่างกายอัตภาพทั้งรูปธรรมนามธรรมจะเป็นอย่างนี้ แต่ละเมื่อ เมื่อเราได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์แล้วเราก็ ควรที่จะใช้ชีวิตอันนี้ให้มันคุ้มค่า ทำอย่างไรจึงจึงจะทำให้มันคุ้มค่าโยม ชีวิตอันเนี้ย โยมใช้มันคุ้มค่าหรือยัง ใช้คุ้มค่าหรือยัง
ยังค่ะ
ใช้มันให้คุ้มค่าคือพามันทำบุญ ทำกุศลนี่แหละ จึงใช้มันคุ้มค่านะถ้าว่าพามันทำบาปทำอกุศลเนี่ย ก็ถือว่าขาดทุนนะไอ้ที่ขาดทุนก็คือต่อไปในภายภาคหน้าเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ ได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์ได้อีก นะอาจจะไปอบายภูมิ นรกเปรตอสุรกายแล้วก็สัตว์เดรัจฉาน เนี่ยอาจจะไปณสถานที่ตรงนั้นความเป็นมนุษย์ก็ไม่สามารถที่จะทรงอยู่ได้นะเพราะว่าชาตินี้เราเป็นมนุษย์อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าว่าเราใช้ไม่เป็นใช้ไม่คุ้มค่าใช้ตภาพร่างกายนี้เป็นไปเกี่ยวกับเรื่องของบาปอกุศลทั้งหลายเนี่ย ภพภูมิข้างหน้ามันก็ต้องเปลี่ยนแน่นอนเพราะปัจจุบันชาตินี้ นะมันทำสิ่งที่ไม่ดีเอาไว้ นะผลของบาปเราก็รู้อยู่แล้วว่า ให้ผลเป็นความทุกข์นะปฏิสนธิในอบายภูมิ แต่ถ้าว่าเราจะใช้มันให้คุ้มค่าคือใช้มันทำบุญนี่แหละใช้มันสร้างบารมีสร้างบุญ ก็เรียกว่าถือเอาประโยชน์ จากอัตภาพร่างกายอันเนี้ย ซึ่งในสายตาของบัณฑิตท่านบอกว่ามันไม่มีประโยชน์ ไม่มีสาระไอ้คำไม่มีสาระคือเว้นจากสาระคือเที่ยง เว้นจากสาระคือสุขเว้นจากสาระคือยั่งยืน อันนี้คือความไม่มีสาระของมันนะ มันมีอยู่ในอัตภาพเนี่ย เนี่ย แต่ในเมื่อ ว่าเรายังมีเหตุมีปัจจัยให้ต้องเกิดอยู่เนี่ย เราก็ต้อง อาศัยอัตภาพร่างกายนี่แหละ สร้าง กุศลแล้วก็ปรารถนา มรรคผลนิพพานเป็นที่ตั้งจะได้ไม่ต้องมาประสบพบเจอกับ ความแก่ความเจ็บความตายแล้วในขณะที่ชีวิตดำเนินไปอย่างเนี้ยมันยังมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนอีก เราจะไปโทษใครล่ะโยมนะ โทษใคร โยมจะไปโทษใครล่ะ ถ้าบัณฑิตทั้งหลายท่านก็มองท่านก็มองว่าเพราะมันมีอัตภาพอันนี้นี่แหละ อ่าเพราะมันมี ถ้าว่าเรายังไม่สามารถที่จะละกิเลสคือตัวตัณหาได้มันก็จะมีต่อไปเรื่อยๆนะต่อไปเรื่อยๆความทุกข์ความเดือดร้อนมันก็มีต่อไปเรื่อยไม่มีจุดจบไม่มีที่สิ้นสุดนะ พระพุทธเจ้า
นาตาเลีย
ท่านปรินิพพานไปแล้วท่านก็ไม่ต้องมาเจอโรคภัยไข้เจ็บเหมือนกับเราเจอปัจจุบันเนี่ย ไอ้คำว่าเจอเนี่ยอาจจะเจอได้ยินได้ฟังข่าวญาติพี่น้อง หรือว่าเพื่อนร่วมโลกของเราเนี่ยที่ ถูกโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน นะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะทั่วโลก นะก็ล้มหายตายจากกัน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย นะเพราะว่ามีแต่ภาพร่างกายซึ่งเป็นรังของโลกเป็นที่เกิดของโลกเนี่ยนั้นบัณฑิตทั้งหลายผู้มีปัญญาท่านเห็นเหตุนี้แหละ ท่านก็เลยไม่ปรารถนา ชีวิตหรือว่าอัตภาพร่างกายเนี่ย ถ้าหยุดเขาได้นั่นเป็นการดี ใช่ไหมนั่นเป็นการดี ทำไมเจ้าชายสิทธัตถะจึงออกบวชล่ะเราต้องนึกถึงไปดูมหาบุรุษ บุคคลผู้เป็นเอกของโลกท่านไปเห็นอะไรอยู่ คนแก่คนเจ็บคนตายแล้วก็สมณะใช่ไหม คนแก่คนเจ็บคนตายแล้วก็สมณะเนี่ยคนมีปัญญาเขามองแล้วก็เห็นโทษภัยว่าเราต้องเป็นอย่างนี้แน่นอนถ้าหากว่า ยังมีแต่ภาพร่างกายอันนี้อยู่ พอแต่ภาพร่างกายคือรูปธรรมนามธรรมอันเนี้ย มันเป็นจุดศูนย์รวมของความทุกข์ พูดสรุปเลยนะศูนย์รวมของความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นทุกข์กายทุกข์ใจ ก็เกิดขึ้นที่นี่แหละไม่ได้เกิดขึ้นที่อื่นนะ แต่ถ้าว่าเป็นทุกข์ในอริยสัจมันลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นคือท่านมองไปถึงความเกิดดับคือความเปลี่ยนแปลงนั่นแหละสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเราเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาไม่ได้อยู่ ในอำนาจการบังคับบัญชาของผู้ใดผู้หนึ่งเป็นไปตามเหตุแล้วก็ปัจจัย ไม่เป็นอย่างนี้นะ อืม ฉะนั้นวิธีการวางใจให้ดีที่สุดในยุคนี้ จะวางใจยังไง <laughs> วางใจยังไง โยมอุไรจะวางใจยังไงดี ใช่ไหมล่ะ <laughs> จะเจออย่างเงี้ย จะวางใจยังไง ไอ้การวางใจให้ยอมรับได้เนี่ย ยอมรับได้ว่าธรรมชาติของรูปขันธ์นามขันธ์ก็ก็เป็นอย่างนี้แหละแต่เราไม่ได้ไปแส่หา เชื้อโรคนะไม่ได้ไปอย่างนั้น แต่ที่เมื่อเป็นขึ้นมามันก็ต้องยอมรับใช่ไหมยิ่งไม่ยอมรับมันก็ยิ่งทุกข์อ่ะ นะยอมรับแต่ว่าการที่ทำใจมันยอมรับได้มันก็ต้องฝึกมาก่อนนะไม่ใช่อยู่ๆแล้วจะทำใจมันยอมรับได้ อ่า ต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังธรรมะของบัณฑิต หรือว่า บุคคลนั้นอ่ะมีการฝึกในการเจริญมรณานุสติเอาไว้ก่อนหรือไม่ก็ปารภวิปัสสนา ให้ใจได้สัมผัสกับ รูปธรรมนามธรรมนี้บ่อยๆเพราะร่างกายนี้จริงๆในส่วนของรูปนี่มันกระสับกระส่ายอยู่เป็นนิจอยู่แล้วโยมไอ้ที่เราบริหารตั้งแต่ตื่นจนหลับเนี่ย จริงๆมันทุกข์โดยสภาพของมันอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะเมื่อยขยับแข้งขยับขาเนี่ย ขยับทำไมล่ะ อะไรเป็นเบื้องหลังให้เกิดการขยับก็คือความทุกข์นั่นแหละ ใช่ไหมหิวก็หายหนาวร้อน อะไรเป็นเหตุให้ต้องแสวงหาสิ่งมาบำบัดเนี่ยก็คือความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละ จริงๆมันมีทุกข์อยู่เป็นประจำไม่ว่างเว้นจากทุกข์ ฉะนั้นพระอริยเจ้าท่านจึงพูดบอกว่า นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับเนี่ยท่านพูดลึกซึ้งนะโยมนะให้เราไปเห็นมันสุขนะจริงๆไม่ใช่ นะถ้าเราเห็นเป็นสุขก็คือความวิปลาสรู้แค่สุขเวทนาในการเสวยอารมณ์แต่สุขเวทนาตัวนั้นก็อยู่ในฐานะที่เป็นทุกข์เพราะมันมีความเปลี่ยนแปลง โดยธรรมชาติของมันคือมันเกิดขึ้นมาแล้วมันไม่สามารถจะตั้งโดของมันไว้ได้ นะไม่สามารถที่จะทำให้ลักษณะ ของตัวเองอยู่แล้วก็มีไปเรื่อยๆได้ หมดเหตุหมดปัจจัยก็สิ้นสุดลงมีเหตุมีปัจจัยก็เกิดขึ้นใหม่แต่เนื่องว่าตัณหาที่มันไม่รู้จากความจริงมันก็ไปทึกทัก อาการที่เสวยอารมณ์ของเวทนาที่เรียกว่าโสมนัสเวทนาหรือว่าสุขเวทนาเนี่ย ว่าเป็นสุขว่าเป็นสิ่งที่น่าปรารถนา มันไปอย่างนั้นไปโดยมีอวิชชาเนี่ย เป็นตัวปกปิดโทษ ไม่ให้เห็นความจริงของเวทนาตัวนั้น นะเป็นอย่างนี้ นั้นเมื่อเราได้มาให้ใจสัมผัสกับ นามธรรมแล้วก็รูปธรรมอันนี้แบบตรงไปตรงมาเนี่ย เราก็จะเห็นว่า เขาเป็นของเขาอย่างนี้แหละ ใช่ไหมเพราะสัจธรรมมันไม่อื่นจากอัตภาพร่างกายยาวานาคืบนี่หรอกที่พระพุทธเจ้าแสดงอะ ในอริยสัจสี่ใช่ไหมล่ะ เขาก็เกิดอยู่นั่นแหละ ดับอยู่นั่นแหละแต่เราไม่ได้สนใจมาศึกษา หรือว่ากำหนดรู้เขาเรียนรู้จากเขาไง เราก็เลยเข้าใจ เขาไม่ตรงต่อความเป็นจริงเมื่อเข้าใจเขาไม่ตรงต่อความเป็นจริงเนี่ย เวลาที่มันเปลี่ยนแปลงไปหรือมันแปลเป็นอื่นไปใจมันก็เลยทุกข์ ใจไม่ได้ยอมรับแต่ถ้าหากว่าเรามาศึกษาเรียนรู้จากเขาให้ใจยอมรับแล้วมันจะไม่เดือดร้อนเพราะ ธรรมดาของเขา เป็นเช่นนั้นเองใช่ไหม มันเป็นเช่นนั้นเอง อ่า ทั้งนามธรรมรูปธรรมมันเป็นเช่นนั้นเอง อ่าเป็นอย่างนี้ พอเข้าใจไหมโยมแบบเนี้ย
อาจารย์พอถึงเวลานั้นจริงๆแล้วมันจะได้หรือเปล่าไม่
อ้าวก็ต้องฝึกสิ ไม่ฝึกมันก็ไม่ได้หรอกใช่ไหม
มันจะกระสับกระส่าย
นั่นแหละไม่ฝึกก็ไม่ได้แต่ถ้าว่าฝึกจนมีสติมีกำลังแข็งกล้าแล้วมันก็ถึงจะกระสับกระส่ายนะ มันก็เป็นการแค่บำบัดความทุกข์แค่นั้นแหละ ใช่ไหมและอย่างหนึ่งก็คือว่า คือถ้าเราฝึกมาดีแล้วเนี่ย อาตมามั่นใจว่ามันต้องยอมรับได้ เพราะอยู่กับมันมานาน ใช่ไหมอะไรที่อยู่ด้วยกันมานานๆมันจะยอมรับแต่เนื่องจากว่าเราไม่ให้ใจของเราเนี่ยอยู่กับรูปธรรมอันนี้นามธรรมอันนี้ บ่อยๆไง มันไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วก็มีอารมณ์ข้างนอกหมดเลย นะมันก็เลยไม่เห็นความจริงเมื่อเห็นความจริงมันก็เข้าใจผิด นะเข้าใจผิด ตัณหา มันก็ทำงานได้ใช่ไหมล่ะไม่ได้ถูกละแต่ถ้าว่าเราให้ใจอยู่บ่อยๆเนี่ย เดี๋ยวปัญญาก็ได้โอกาสได้ช่องในการทำงานเมื่อปัญญาได้โอกาสได้ช่องทำงานเนี่ยไอ้ตัวปัญญานี่แหละ มันจะปกครองชีวิตของบุคคลนั้น ไอ้ยอมรับตรงนี้คือเราพูดได้นะคือว่ายอมรับมันยอมรับมันแต่จริงความรู้สึกลึกๆจริงๆคือใจไม่ได้ยอมรับหรอก นะใจไม่ได้ยอมรับหรอกแต่ถ้าว่า ทำให้ใจมันรู้บ่อยโดยสภาพวันเดียวมันยอมรับของมันเองโดยธรรมชาติของมันแต่ว่าปัญญามันได้ สัมผัสกับ สัจธรรมเนี่ยที่เป็นรูปธรรมนามธรรมเนี่ยบ่อยๆให้เขาอยู่บ่อยๆอย่างนี้
อาจารย์องค์ธรรมของการยอมรับกับการทำใจวางใจนี่คืออะไร
นะ อ่าก็ปัญญาแล้วก็มีโยนิโสมนสิการด้วยใส่ใจโดยถูกอุบาย ตรงต่อความเป็นจริงของสัจธรรมเนี่ย แต่เราพูดภาษาเราคือยอมรับนั่นแหละก็คือใจที่มันรู้แล้วก็ เข้าใจว่าสภาพ รูปธรรมนามธรรมมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะที่พระพุทธเจ้าบอกกลายเป็นรังของโลกมันก็เป็นอย่างนี้อ้าว ถ้าคนไม่ป่วยไม่ไข้หรือว่ารูปมันไม่ป่วยไม่ไข้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ตัดสัจจะอะไรเลยเด้ นะพระพุทธเจ้าตัดสัจจะนะของจริง กายเนี่ยเป็นรังของโรคอ้าวใช่ไหม กายเป็นรังของโรค มันก็เป็นจริงอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสนั่นแหละถึงพระพุทธเจ้าจะไม่ตัดคำนี้ธรรมชาติของรูปมันก็เป็นอย่างนี้ แต่เนื่องจากพระองค์เนี่ยมีปกติกล่าวคำสัตย์คำจริงไงสิ่งที่พระองค์กล่าวแล้วใครๆก็ค้านไม่ได้ว่าจะเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นมารเป็นพรหมไม่ค้านค้านไม่ได้เลยนะ เออเออมันจริงอย่างนั้นบางคนอาจจะนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ได้ในคราวป่วยไข้ไม่สบายนะเออพระพุทธเจ้าตรัสว่ารังของโลกเออมันจริงแฮะอย่างนี้นะนึกถึงญาณปัญญาของพระพุทธเจ้าก็ได้ ไม่มีใครโต้เถียงได้ไม่มีใครคัดค้านได้ไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะถ้าหากว่าอัตภาพร่างกายอันนี้รูปนามนี้มีสาระแล้วพระพุทธเจ้าจะตรัสให้ละมันทำไมเล่า ถ้ามีประโยชน์อะ ใช่ไหมล่ะ พระเจ้าจะบอกวิธีในการออกจากทุกข์ทำไม ใช่ไหม เออแล้วพระพุทธเจ้าจะแสวงหา อ่าโมกขธรรม ปรารถนาความเป็นพุทธพุทธภูมิเพื่อประโยชน์อะไรท่านบอกว่า ธรรมที่ทำให้พระพุทธเจ้าอุบัติเกิดขึ้นก็คือพวกชาติ ชราแล้วก็มรณะนี่แหละแต่ในขณะที่ชาติชรามรณะกำลังเดินไปตามปกตินะมันจะมีพวกโสกะปริเทวะทุกโทมนัสแล้วก็อุปายาสเกิดขึ้นสลับสับเปลี่ยนในระหว่างนี้ด้วย อ่าไฟสิบเอ็ดกองไงจำได้ไหมล่ะ
ราคะ
ไฟสิบเอ็ดกองเผา <laughs> ราคะโทสะชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัสแล้วก็อุปายาสเนี่ย มันเผาสัตว์อยู่ ไอ้คำว่าเผาตัวนี้มันคือทำให้มันเล่าร้อนเหมือนกับไฟนะ นะชรามันก็เล่าร้อน เห็นไหม โสกะมันก็เล่าร้อนปริเทวะมันก็เล่าร้อน ทุกโทมนัสมันก็มีอาการเล่าร้อนเหมือนกันหมดเลยเนี่ยอย่างเนี้ย ถ้าว่าเราพิจารณาดีๆเนี่ย ใจของเราก็จะมองเห็นว่า ภพภูมิทั้งหมดที่สัตว์เวียนว่ายตายเกิดเนี่ย มันเหมือนกับว่า มันไม่มีที่จะหลบหลีกหรือว่าหลีกเล้นเลย เพราะมันเหมือนกันหมดใช่ไหมล่ะ สัตว์นรกเกิดแก่เจ็บตายไหมก็แก่เจ็บตายเหมือนกัน เปรตแก่เจ็บตายมันเหมือนกันเดรัจฉานเหมือนกันเหมือนกันเทวดาเหมือนกันเหมือนกันมนุษย์เหมือนกันเหมือนกันพรหมเหมือนกันไหมเหมือนกัน พูดง่ายๆคือใครก็ตามที่ยังไม่หลุดพ้นจาก สังสารวัฏหรือว่าวัฏฏะสงสารจะอยู่ในจักรวาลไหนก็ตาม ถ้ายังมีรูปขันธ์นามขันธ์เนี่ยมันเหมือนกันหมด เห็นไหมวันนี้ก็พูดไปแล้วว่ามันเหมือนกันหมด <laughs> เมื่อมันเหมือนกันหมดอย่างเนี้ย มันก็ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างกันเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นบทเราแผ่เมตตาบอกว่าสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์คำคำนี้โยมเพื่อนทุกข์ไง เพื่อนทุกข์นะถึงเขาบอกว่าเฮ้ยฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับแกหรอกมันก็ต้องเป็นโดยสภาพ ถ้ายังมีรูปขันธ์นามขันธ์เนี่ยก็คือเพื่อนทุกข์ นอกจากนั้นเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะไม่ใช่ว่าเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดเว้นอุไรนี่นะ <laughs> ไม่มีนะมันจะคำว่าทั้งหมดทั้งสิ้นต่อท้ายอีกเอาเดแล้วมันจะเหลือใครอะไรคำว่าทั้งหมดทั้งสิ้นตรงเนี้ยหมายถึงไม่มีส่วนเหลือเลยนะทั้งหมดทั้งสิ้นไม่มีส่วนเหลือนะแม้แต่พระพุทธเจ้าผู้บำเพ็ญบารมีมายาวนาน เสียสงไขยยิ่งได้แสนกัปนะ รูปก็แสนที่จะงดงามด้วยบุญ กรรมที่พระองค์เองกระทำมาตกแต่ง แต่ถึงกระนั้นนะ ก็ไม่พ้นจากการถูก ชราย่ำยี พยาธิโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน จนกระทั่งถึงมรณะพญามัจจุราชก็พากชีวิตไป อย่างนี้ ขนาดบุคคลผู้เป็นเอกของโลก ยังเป็นได้ถึงขนาดนี้จะป่วยกล่าวไปยายถึงเราท่านทั้งหลาย ที่เป็นปุถุชนคนเดินดินธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะ อย่างเนี้ย พระพุทธเจ้าก็ป่วยใช่ไหมล่ะ ปวดหลังบ้างปวดศีรษะบ้างอะไรบ้างเป็นปกติ ธรรมดาเพราะมีรูปขันธ์อันนี้มันก็เป็นอย่างนี้โดยปกตินะ เนี่ยเป็นอย่างนี้ อืม ฉะนั้นเมื่อเราเห็นโทษเห็นภัยใน รูปขันธ์นามขันธ์อันเนี้ย ก็ควรที่จะใช้เขา ในการที่จะสร้าง บารมีสร้างบุญ สร้างบุญอย่าไปกลัวเหนื่อย อย่าไปย่อท้อโยม อย่าไปย่อท้อทำบุญเนี่ยนะบางคนเนี่ย ทำบุญแล้วย่อท้อเหนื่อยใช่ไหมแต่ทำบาปบางทีขยันนะ <laughs> เออมันขยัน ขยันในการทำบาปเออเป็นอย่างนี้ก็มีนะ อ้าวทีนี้มาดูพระสูตรนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะ ไปไกล พระสูตรนี้ชื่อว่า มโนนิวารณสูตรโยมเป็นสูตรหนึ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัส ตอบปัญหาของเทวดา เทวดาทูลถามว่ายังไง เทวดาทูลว่าบุคคลพึงห้ามใจแต่อารมณ์ใดๆทุกย่อมไม่มาถึงบุคคลนั้นเพราะอารมณ์นั้นๆบุคคลนั้นพึงห้ามใจแต่อารมณ์ทั้งปวงบุคคลนั้นย่อมพ้นจากทุกข์เพราะ อารมณ์ทั้งปวงอันนี้คือคำพูดของเทวดา เทวดาตนนี้เนี่ย มีความเข้าใจว่า ใจหรือว่าจิตนิยมมันเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์ เมื่อมันรู้อารมณ์เนี่ย ก็ให้ห้ามใจ ห้ามจากอะไรล่ะ ห้ามจากอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นโลกิยธรรม หรือโลกุตระธรรมคือห้ามหมดเลยนะ อ่า ให้ห้ามไว้หมดเลย คือไม่พึงให้ใจเนี่ยมี อารมณ์เหล่านี้ที่เป็นโลกิยะแล้วก็โลกุตระมันเป็นไปได้ไหมเนี่ย ไม่ได้โยมตราบใดที่ยังมีจิตจิตเป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์เป็นของคู่กัน นะถ้าไม่มีจิตก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ตราบใดที่มีจิต ก็ต้องมีการ รู้อารมณ์ แต่ว่า จะทำยังไงจะห้ามจิตไม่ให้รู้อารมณ์เนี่ย เทวดาไม่เอาทั้งธรรมที่เป็นโลกิยะแล้วก็โลกุตระ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่า นะ บอกว่า บุคคลไม่ควรห้ามใจแต่อารมณ์ทั้งปวงที่เป็นเหตุให้ใจมาถึงความสำรวม บาปย่อมเกิดขึ้นแต่อารมณ์ใดๆบุคคลพึงห้ามใจแต่อารมณ์นั้นๆไม่เหมือนเทวดาพูดนะเทวดาให้ห้ามหมดเลย นะอารมณ์ที่เป็นกุศลก็ห้ามอารมณ์ที่เป็น อกุศลอะไรก็ห้ามหมดนะ ทั้งโลกุตระด้วยห้ามหมดเลย อืมแต่พระพุทธเจ้า ตรัสบอกว่าไม่พึงห้ามทั้งหมดนะ ถ้าอารมณ์ใดก็ตามที่ เป็นบาป เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนเนี่ยให้ห้ามจากอารมณ์นั้น แต่กุศลมันครอบงำจิตใจแล้วมันจะทำเนี่ยนะ จะทำการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์พฤติผิดในกามเนี่ยห้ามเบรกมันไว้เอาเบรกใช้คำว่าเบรกก็ได้นะเบรกมันไว้ ไม่ให้มันทำ อันนี้ควรจะห้าม แต่เมื่อใดก็ตามจิต ประสงค์ที่จะให้ทานรักษาศีล เจริญสมถะเจริญวิปัสสนา แบบนี้ ถ้าใจมันไปแบบนี้อย่าไปห้าม เพราะอะไร เพราะทานศีลมันเป็นกุศลอยู่อันนี้อย่าไปห้าม ถ้าห้ามแล้วเสียหายไหม เสียหายแน่นอนนะแต่บางคนเนี่ยเวลาจิตที่อยากที่จะถวายทานมาห้ามก็มีนะ บางทีห้ามคนอื่นไงเหมือนกันเอ๊ะทำไมให้มีแต่ของดีๆจังใช่ไหมอย่างนี้นะว่าคนอื่นขี้เหนียวแทนคนอื่นอีกมนุษย์นี่ก็แปลกเหมือนกันนะ ขวางเขาไม่ให้เขาให้ทานหรือว่าเขาจะไปรักษาศีลใช่ไหม ไม่ให้มา เนี่ย <laughs> ไม่ให้มาก็มี <laughs> ไม่ให้มาอย่างเงี้ยก็ห้ามเขา เนี่ยเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าว่าใจประสงค์ที่จะให้ทานรักษาศีลหรือว่าเจริญกุศลอื่นใดก็ตาม ไม่พึงห้ามใจจากอารมณ์นั้นๆนะไม่พึงห้ามแต่ถ้าใจเกิดขึ้น เป็นฝักฝ่ายในอกุศลทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธอิจฉาริษยาความตนีทีเหนียว อย่างเนี้ยอันนี้พึงห้ามเขา นะห้ามเขาไม่ให้เขาทำ อย่างนี้นะอันนี้คือพระดำรัสของ พระพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสอย่างนี้ก็คือใจเนี่ยท่านบอกว่า เป็นภาวะที่ควรห้ามก็มีควรเจริญก็มี กุศลเนี่ยเป็นธรรมที่ควรเจริญใช่ไหมบาปอกุศลเนี่ยเป็นธรรมที่ควรห้ามควรละ งั้นศีลที่เราสมาทานรักษาว่าจะเป็นศีลห้าศีลแปดเนี่ย นี้คือ ข้อบัญญัติสิกขาบทที่พระพุทธเจ้าบัญญัติขึ้นมาเพื่อให้ เราท่านทั้งหลายที่เป็นภิกษุก็ดีสามเณรก็ดีอุบาสกอุบาสิกาก็ดีห้ามใจจากอกุศล เพราะศีลมันเป็นตัวกั้นใช่ไหมเวรมณีการงดเว้นมันจะเป็นตัวกั้นไม่ให้ ทำอกุศลที่เป็นไปทางกาย ทางวาจา อย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้ก็เป็น เนื้อความใน มโนนิวารณสูตร ที่พระพุทธเจ้าตรัส กับเทวดานะฉะนั้นวันนี้ก็นะสมควรแก่เวลานะก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่มาร่วมเจริญกุศลสวดมนต์ไหว้พระ สรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณพร้อมกับสวดพระปริตรนะทั้งสองสูตร นะเพื่อที่จะช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็บำบัดโรคภัยไข้เจ็บ นะที่กำลังนะที่กำลังเป็นไปในขณะนี้ด้วย นะก็ขออานุภาพของ พระรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมแล้วก็คุณพระสงฆ์ แล้วก็สัจจะความจริงทั้งหมดทั้งสิ้นในศาสนานี้ นะจงเป็นปัจจัยเราท่านทั้งหลายรอดพ้นจาก โรคภัยไข้เจ็บ นะแล้วก็ขอกุศลส่วนนี้จงเป็นปัจจัยในการที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานซึ่งเป็นการพ้นจากทุกข์แบบถาวรด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ